สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปดูมาเล่าของพวกเรานะครับ กับเล่าหลังเกมวันนี้ระหว่าง Forest กับ Spurs นะครับ ก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้พวกเราได้นะครับ ว่าเกมนี้เป็นยังไงเป็นดูแล้วเป็นยังไงใครดูบ้างมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนพวกเรานะครับ ก็คือสั่งซื้อเสื้อไปดูมาเล่าแมดดิสันได้นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีทั่วประเทศ หรืออีกช่องทางหนึ่งที่สนับสนุนพวกเราได้เช่นเดียวกันก็คือถ้ามี ad โฆษณาขึ้น ระหว่างดูคลิปของพวกเราก็กดดูก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยดูต่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเราอีกช่องทางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเล่าหลังเกมวันนี้ Forest กับสเปอร์อ่ะครับเริ่มเลยก็คือสเปอร์ไปชนะ Forest สองประตูต่อศูนย์นะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็นั่งถ่างตาดูตีสามซึ่งผมมองว่าสเปอร์แมตช์เนี้ยเล่นไม่ค่อยดี
เหรอ
อืม
เออไม่ได้ดูครับ
คือสเปอร์เล่นไม่ค่อยดีเลย คืออารมณ์เอาถ้าพูดจริงๆนะ มันเหมือนอารมณ์แบบที่ลิเวอร์เจอพาเลซ feel ประมาณนั้นเลย คือครองบอลได้จริง
เออ
แต่ว่าแทบไม่ค่อยมีจังหวะยิงเลยที่เจ๋งจังๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
คือมันอึดอัด
อ่า
โดยภาพรวมของเกมวันนี้อึดอัดพอสมควร แล้วก็ Forest press หนักมาก press เร็วมาก บี้แล้วก็ด้วยการที่เล่นในซิตี้กราวอ่ะ แฟนบอลแบบมีส่วนร่วมเยอะมากกับเกมเกมนี้ แล้วก็เออเขาปลุกเร้านักเตะของเขาเองอ่ะได้ได้ดีมาก คือแบบเสียงเฮแบบสนั่นอยู่ตลอดเวลา
เออ
คือแบบได้บอลทีตัดบอลได้สเปอร์จ่ายบอลเสียแฟนแม่งเฮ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 คือแบบแม่งทุกรอบเลยอะไรเงี้ย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่โอ๊คมองเลยคือกรรมการปล่อยเกมมากเกินไป
อืม
ในนัดนัดนี้นะ
อืม
คือ Forest เนี่ยเล่นบอลเหมือนอารมณ์เหมือนอยู่แชมเปี้ยนชิพอะคือวิ่งบี้แล้วใส่เต็มที่ใส่หนักทุกแทบทุกดอกเลย
เออ
แล้วกรรมการแบบปล่อยเกมไหลเยอะมาก แล้วก็เป็นสเปอร์ที่แบบอ่าถ้าถ้ามองในมุมของโอ๊กนะ คือคนอื่นคิดว่าอย่างไรก็คอมเมนต์กันนะถ้าในมุมของโอ๊กเนี่ยคือเหมือนเป่าเอียงเอียงข้างเข้าข้างเจ้าบ้านนิดนึง
ตอนเลส
คือฟอเรสเข้าเข้าหลายลูกที่หนัก แต่กรรมการปล่อยไม่ให้ฟาวล์แต่สเปอร์นิดๆหน่อยๆเป่าฟาวล์แล้วก็แจกเหลืองให้กับสเปอร์ฝั่งสเปอร์ง่ายไปนิดนึงสำหรับโอ๊กนะ
กรรมการคือแจเรดกิเลต
อืม
อ๋อคนนี้
คือน้อยมาก
เออ
แล้วก็เอ่อสเปอร์เกมเนี้ยมันมันไม่ได้เล่นในแบบที่ตัวเอง คือมีเล่นในแบบที่ตัวเองได้อยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็โดนฟอเรสต์บี้กลับมา แล้วก็เหมือนแบบเสียเสียทรงเสียศูนย์ไป แล้วก็ลูกที่ คือแมตช์เนี้ยสเปอร์เสียหลายอย่างเลย
อืม
คือตั้งแต่แรกเลย
เนี่ยนาทีที่ เริ่มมาก็ครึ่งชั่วโมงแรกก็เสียแบรนดอนจอห์นสันไป
ใช่แบรนดอนจอห์นสันเนี่ยคือเหมือน จังหวะ แย่งโหม่งกันคือลูกเนี้ยมันมันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายกันอะ
นะฮะ
แล้วก็
ขึ้นโหม่งกันทั้งสู้เหรอ
เออคือแบบเหมือนจังหวะเขาจะไม่ผิดจะเป็นกิฟไว้หรือไม่ก็อีลังกาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบอลมันลอยมาแล้วก็เหมือนแบบ หันไปพอดีแล้วไอ้นี่ก็โหม่งโหม่งมาพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออมันก็เป็นจังหวะอุบัติเหตุของฟุตบอลมันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายกันแล้วก็แบบ
อืม
คือขนาดแบบลงไปแล้วอ่ะกรรมการแม่งยังแบบอยู่เฉยๆจนเท่าจะไม่ผิดคือเป็นผู้เล่นฟอเรสต์มั้งที่แบบเรียกแพทย์เข้ามา
อืม เพราะโดนหัวดิ
เออคือแตกเลยคือเลือดอาบเลยคือกรรมการมันก็เฉยอะ
เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือโอ้รู้สึกว่าแบบอะไรวะ
ใส่นกหวีดหนัก
เออแล้วก็เข้ามาปุ๊บ แพทย์เข้ามาแล้วก็กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยเตรียมเปลี่ยนสกิปลงคือตอนแรกอะสเปอร์เล่นแผนเดียวกับ ที่เจอนิวเลย
เออ
คือเอาเอาคูรูมาเล่นตรงกลางแล้วก็ซอนซอนเล่นซ้ายแล้วก็ขวาเป็นจอนสันแล้วก็หน้าเป้าเป็นริชาริสัน
ครับ
เอ่อกลางเป็นบิซูมากับปาปซาแล้วก็เอาสกิปลงมา
ได้
เปลี่ยนสกิปลงมาแทนแทนจอนสัน
เออ
คือลงมาแล้วแบบ เหมือนสเปอร์เล่นสิบคนอะสกิปไม่มีบทบาทเลยไม่มีบทบาทเลย แล้วก็ โอ้แบบเฮียสกิปลงมาจริงปะวะ
เออ
เออ
มาให้สถิติ ครึ่งแรกกันก่อนก็ การครองบอลของสเปอร์นะ
อืม
มีโอกาสการครองบอลมากถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
ฟอเรสต์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อืม
แล้วก็ total shot สเปอร์มีโอกาสถึง หก ครั้ง
อืม
ฟอเรสต์มีแค่ สี่ ครั้ง
อืม
shots on target สเปอร์ได้ไปทั้งสิ้น สาม ครั้ง
อืม
ฟอเรสต์นี่ไม่ได้เลยศูนย์
อืมคือที่เห็นแบบเนี้ยที่โอ๊กดูเกมนะคือจังหวะที่ยิงเข้ากรอบสามครั้งเป็นประตูหนึ่งลูกจากริชาริสัน
อืม
แล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งคือจอห์นสันมั้งที่ยิงแล้วก็แต่ว่ายิงแบบ เบาหน่อยอ่ะมันเบาๆมันยิงแบบเหมือนแบบแป๊กๆนิดนึงจังหวะปลายเท้า
อืม
ที่ยิงแล้วก็แมตต์เทอร์เนอร์เซฟ
ครับ
เนาะแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งถ้าถ้าโอ๊กจำไม่ผิดน่าจะเป็นคูลูมั้งที่ยิงในครึ่งแรกที่เข้ากรอบนะเออแล้วก็
ก็เป็นริชาร์ลิซอนที่ทำประตูเข้าไปจากการโหม่งอีกแล้ว
ใช่ ใช่ก็คือลูกเนี้ยสเปอร์เหมือน เป็นลูกลูกแบบใหม่ที่สเปอร์ทำ
โยน
คือการ cross เข้าไป
ครอส
cross เข้าไปจากจากคูลูริชาริสันสอดเข้าไปตรงตรงระหว่างคู่เซนเตอร์แล้วโหม่งเข้าไปตอนแรกคิดว่าจะล้ำหน้าปะวะเออไม่ล้ำไม่ล้ำก็โหม่งเข้าไปริชาริสัน
เห็นคนพากย์อ่ะได้พี่มาดูไฮไลท์ไงคนพากย์ก็บอกว่าโอ้เข้าไปเลยครับเหมือนทั้งเกมเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเหมือนไม่มีโอกาสทำเลยแล้วก็เข้าไปเลย
อ๋อ ทั้ง เออ
เออ
คือ ที่โอบอกอยู่ว่าเป็นเกมที่อึดอัดของสเปอร์เกมนี้คือแบบ
เออ
คือเหมือนขึ้นเกมไม่ได้ครองบอลได้แหละไอ้เจ็ดสิบเก้าใช่เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือครองบอลด้านหลังนะ
ตื้อๆตันๆ
ไม่ได้ครองบอลในแดนต่อสู้นะเออแล้วก็ฟอเรสคือแบบเล่นด้วยใจมากๆคือแบบคือแมตช์เนี้ยฟอเรสเล่นมันอะถ้าถามวงนะฟอเรสเล่นมันมากนักเตะทุกคนแม่งวิ่งเหมือนแบบกระหายอะ
เออ เร็ว เออ
มัน มันเก่งแต่กับกูอีกแล้ว <laughs> คือฟอเรสมาเก่งกับกูอีกแล้วก่อนหน้านี้มึงโดนฟูแล่มถองไปห้าเม็ดน่ะ
เออ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ Forest อ่ะย่ำแย่มาสี่ห้านัดอ่ะ
ยัง เออ
เออแล้วก็เริ่มครึ่งหลัง
แล้ว เริ่มเริ่มครึ่งหลังมาก็ เหมือนเดิมเลยครึ่งหลังคือแบบฟอเรสก็ยังบดสเปอร์อยู่คือแบบ
เออ
press หนักมาก press ฟอเรส high press มาก press สูงมากแล้วก็วิคาริโออ่ะช่วยไว้หลายลูกมากโอ้แบบเฮียมึงจะโดนอีกแล้ววะคือแบบอย่างที่บอกว่าแฟนสเปอร์ทุกคนจะรู้ว่า
อืม
หนึ่งศูนย์ ไม่พอสำหรับสเปอร์
เออ อืม
คือถ้าโดน หนึ่งศูนย์ เนี่ยแล้วถ้ามึงโดนตีเสมออ่ะคือคือแพ้ได้เลย
อืม
นี่คือสเปอร์สเปอร์ต้องการเม็ดสองซึ่งสเปอร์
อืม
แทบไม่มีโอกาสเลยในครึ่งหลัง
อืม
คือสกิปเนี่ยหายไปจากเกมที่ผมบอกว่าสกิปหายไปจากเกมเหมือนสเปอร์เล่นสิบคน
เออ
มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เอาง่ายๆแม่งเอาสกิปไปเล่นตรงแมดดิสันน่ะ
เออ
ซึ่งมันทำไม่ได้ แล้วก็ ปาปซากับบิซูมาเนี่ยก็ไม่ได้มีอิสระในการเล่นขนาดนั้น เบนเดวิสอูโดกี เอ่อโรเมโรปอโรเนี่ยแทบไม่ได้บอลในการลำเลียงบอลคือแบบไม่ได้มีเวลาในการคิดที่จะจ่ายบอลเข้าไปเลยไม่ได้มีโอกาสพลิกเลยด้วยซ้ำคือไอ้กลางของ Forest อะเยสหรืออะไรสักอย่างอะ คือไอ้ตัวนั้นแบบ ทั้งถึงลูกถึงคนแล้วก็แบบครองเกมได้ไรอันเยสกัปตันทีมของของ Forest เนี่ย
อืม
คือแบบ แข็งแล้วก็ดุดัน
เออ
แล้วก็จ่ายบอลดีแล้วก็มันมีจังหวะหนึ่งที่ Forest น่าจะได้ประตูตีเสมอมากๆ
อ๋อก็เป็นเป็นอ่าอีลองกายิงเข้าไป
อีนองก้ายิงเข้าไปคือลูกนั้นน่ะเปิด เปิดมันรับลิโก้วิลเลียมเปิดตัวเด็กเก่าลิเวอร์
อ่า อ่าเปิดเข้ามา
เปิดเปิดเลียดตัดเข้ามา ล้ำนิดเดียวนิดเดียวอีลังก้าล้ำนิดเดียว
จากภาพ วี เอ อาร์ เนี่ยเห็นทั้งแผงนะสามตัวนั้นนะ
เออ
คือมึงหลุดตัวหนึ่งมามึงก็โดนตัวที่สองตัวที่สองหลุดมามึงโดนตัวที่สามอีกแต่แม่งล้ำทั้งสามคนเลยจ้ะ
เออ เออ แม่งล้ำทั้งสามคน
เออก็ วี เอ อาร์ ยึดคืนไป
วี อาร์ ยึดคืนไปตอนแรก
เกือบไปแล้ว
เหี้ย
เกือบอีกแล้ว
เออ แล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งที่ฟอเรสโอ๊กว่าลูกนั้นน่าจะได้ถ้าถ้าเป็นคนอื่นคือสเปอร์ต้องบอกก่อนว่าสเปอร์เสียศูนย์ก็ลูก
เออ
corner ลูกทุ่มไกล
อ่าใช่
ลูกฟรีคิกที่
เออ
cross จากแดนข้าง
ทุ่มมันก็ทุ่มไกลด้วยทุ่มแม่ง
เออ
ทุ่มอย่างกับอย่างกับฟรีคิกเข้ามา
ใช่คือเนี่ยสเปอร์เสียลูกโด่ง
ใช่
ลูก cross เนี่ยเยอะมากแล้วก็ เหมือนแก้ไม่ค่อยได้นะสำหรับโอคือได้เสียวทุกลูกอ่ะ
อืม เออมีโอกาสหนึ่งที่พี่เห็นมันทุ่มเข้ามาหรือยังไงที่โออีลองกาแม่งจับบอลแต่งตัว
เออ
เทคหาแฟนแล้วก็ถ่ายทวิตเตอร์แล้วแม่งยิงโป้งออกไปนู่นอ่ะ
ใช่ ใช่
โอ้โหคือมีโอกาสนานมากอะคือยืนถ่าย TikTok สักพักนึงยังได้เลยแต่แม่งยิงออก
เออ
เหี้ย
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เขาบอกคือลูกเนี่ยลูกคุกคิกอย่างเงี้ยแล้วก็ กิฟไว้มั้งเห็นว่าไอ้โบลี่โล่ง
อ่า
ยืนอยู่คนเดียวเลยยืนอยู่คนเดียวเลยคือไม่มี ผู้เล่นสเปอร์สีขาวอยู่ตรงนั้นเลย
เออ
คือ โบลี่อ่ะเป็นกองหลังอ่ะ
เออ
คือมีเวลาจับบอลแบบเน้นๆเนียนๆคือแบบ
ก็ยิงออกอีก
แม่งยิงออก
สกัดไม่ออกอ่ะ
คือโหลูกนั้นคือแบบอะไรวะ
คือลืมไปว่ากูเป็นกองหลัง แล้วก็เลยสกัดออกให้แม่งเลย
เออ แล้วก็สเปอร์อ่ะมาได้ประตูปลดล็อกลูกที่สอง
อ่าโล่งออกไป
จากคูลูเซฟสกี้
ครับ
ซึ่งลูกนั้นเนี่ยฟอเรสอ่ะก่อนหน้านี้ฟอเรสแม่งมันขึงสเปอร์
เออ
ขึงสเปอร์แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบอลที่สเปอร์ลำเลียงมาเหมือนฟอเรสได้บอลแล้วนะฟอเรสได้บอลแล้วฟอเรสได้บอลไอ้ริโก้วิลเลียมคืนหลังมาให้แมตต์เทอร์เนอร์
เออ
แมตต์เทอร์เนอร์เนี่ยมีเวลานะมีเวลาลูกนั้นต้องบอกมีเวลาถึงแม้จะโดนบีบมาก็ตามคือคนบีบเนี่ยถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น เป็นซอนหรือริชาริสันนี่แหละที่บีบเข้ามา แล้วแมตต์เทอร์เนอร์มีเวลาโอ้พูดเลยว่ามีเวลา แม่งหวด มาให้คูลู
เออ
คูลู
มันโดน press ด้วยใช่ไหม
นิดเดียวนิดเดียวแต่แต่มันมีเวลา
ตอนวิ่งไป press หน่อยนึง
เออคือนิดเดียวคือแบบตอนคือมันคือมันแต่งบอลน่ะถ้าเกิดมันหวดไปเลยตั้งแต่แรกก็จบคือมันไปจับบอลแต่งบอลที่จะแบบอ่ามองจะดูเพื่อนแล้วก็จะเปิดเพื่อมันได้ใจอยู่ไงตอนนั้นจะเล่นเกมรุกต่ออะไรเงี้ย แล้วก็โยนมาให้คูลูคูลูกระชากหนีมูริโอมั้งมูริโอแล้วก็ โอคิดว่า แมตต์เทอร์เนอร์ไม่ระวัง
เออ
คิดว่าจะตัด cut back เขาคงทำทำกันบ้านมาว่าคูลูต้องซ้ายอย่างเดียว
เออฮะ
แต่คูลูแม่งเอาเข้าขวาแล้วยิงอัดเข้าไปเลยคือลูก
เสาแรกแสกหน้า
ยิงแสกหน้าเสาแรกแสกหน้าไปเลย
เสาแรกแสกหน้าเข้าไป
สองศูนย์คืออ่ะพอจังหวะ
ต้องหลายคนก็บอกว่าแมตต์เทอร์เนอร์เนี่ยก็คือพลาดสองชั้นแหละ
แล้วก็อ่ะพอสองศูนย์โอ๊คสบายใจละ
เออ
พอสบายใจสเปอร์ก็เหมือนเล่นสบายใจละแม่พอได้สองศูนย์สเปอร์เล่นสบายใจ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 ไอ้เฮียบิซูมาลูกที่บิซูมาโดนใบแดงเบนเดวิส build up จากแดนหลังมาจ่ายให้บิซูมาคือแบบอย่างที่โอ๊คบอกไปฟอเรสมัน press หนักมากเบนเดวิส
อืม
จับบอลจ่ายบอลขึ้นมาให้บิซูมาแล้วตอนที่จังหวะเบนเดวิสจ่ายบอลเบนเดวิสเห็นแล้วว่ามีตัวเข้ามาบีบ
อืม
เบนดิวิชชี้คืนโกเบนดิวิชชี้คืนโกไอ้เหี้ยบิซูมาพลิก turn
เออ
เหมือนจังหวะที่มึงเสียบอลให้โรดรี้เลยแบบเดียวกันเลยจุดเดียวกันเลยไปเสียบอลให้ไอเยสเนี่ย
เออประมาท
คือแม่งเล่นติดประมาท
ประมาทด้วยแล้วก็เรียกว่า over confidence อ่ะ
เออ
มั่นใจมากเกินไปว่าเออกูกูพาบอลไปได้อ่ะ
เออแล้วแล้วพลิกพลิกบอลแล้วคือพลิกบอลพลิกยังไงของมึงพลิกแบบบอลห่างแม่งเป็นเมตรอ่ะ
โดน เสีย
แล้วมึงวิ่งเข้าไปอ่ะไปเปิดปุ่มใส่เข่าเขาอ่ะ
เปิด แล้วพี่เห็นภาพช้าคือโอ้โหเหี้ยถึงเข่านะ
เออ
ถึงเข่าเออก็จังหวะนั้นก็เรียบร้อยโดนโดนเรียกกลับมาใช่ไหม วี อาร์ เช็คป่ะ
ใช่ วี อาร์แต่
วี อาร์เช็คโดนเรียกกลับมา
คือ คือตอนแรกกรรมการปล่อยให้เล่นไปก่อนกรรมการปล่อยให้เล่นไปก่อนเพราะว่าได้เปรียบแล้วไอ้อีลังกาก็ยิงไปไหนก็ไม่รู้
เออ เออ
แล้วก็กลับมาแจกใบเหลืองแล้ว วี อาร์ เรียกเช็คปุ๊บกรรมการแบบดูแป๊บเดียวอ่ะ
เออ เอาเหลืองออก
เอาเหลืองออกใบแดง
เหลืองออกแดงไป
คือโอ๊คพูดเลย
นี่คืออะไรสามนัดรวด
ไม่สามก็สี่อ่ะ
เออ
เออเพราะว่ามันเป็นใบแดงที่สองไง
เออ
อาจจะสี่นัดถ้าโอ๊คจำไม่ผิดนะ
ร้อยโดน
คือคือโอ๊คบอกว่าลูกเนี้ยโอ๊คด่าบิซูมาบิซูมามึงผิดคนเดียวเท่านั้นคือไม่ได้แบบเฮ้ยเพื่อนให้มาผิดคนละครึ่งโนเฮียบิซูมาผิดคนเดียว
อืม เออ
ลูกเนี้ยคือแบบ
รับไป
พูดจริงๆนะมึงโง่มากคือมึงเสียบอลแบบเนี้ยหลายทีแล้วจังหวะตรงเนี้ยหลายทีแล้วแบบนี้เลยที่เหมือนที่เขาบอกไปแม่งจังหวะเดียวกับที่มึงเสียให้โรดรี้เลยคือแบบเนี้ย
อืม
แม่งห่วย
ใช่
แม่งห่วยคือแบบมึงไม่รู้จักเรียนรู้ขอโทษด้วยนะคือดูตอนดูด่าคุยคือจังหวะนี้คือแบบจับบอลอย่างนั้นนะโอ้ย
ขอให้รวย
เออ
นะ
คือแบบมึงอะไรเนี่ยมึงแบบอะไรของมึงอะไรของมึงแล้ว ทีมแม่งแบบ กำลังโมเมนตัมกำลังมากำลังครองบอลได้ แล้วมึงทำให้ทีมต้องไปเล่นเกมรับอีก
เออ
ยี่สิบนาทีอ่ะ
เออ
คืออะไรของมึงเนี่ย
ไม่คือแล้วก็
แล้ว แมตช์ต่อไป
อืม
อีก สามสี่ นัดอ่ะคือ
ครับ คือโรเมโรเพิ่งกลับมาเอามึง ไปแล้วคือผัดกันเข้ากรมอีกแล้วไอ้ทีมสเปอร์เนี่ย
เออแล้วอูโดกีแมตช์หน้าก็สะสมใบเหลืองครบห้าใบ
สบายแล้ว
คือไม่มีทั้งอูโดกีไม่มีทั้งบิซูมาและแบรนดอนจอห์นสันจะไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่า
อืม
เพราะมีเพราะว่าเปลี่ยนออกด้วย concussion
ใช่
แล้วสคริปต์ลงมาเหมือนใส่ wind walk
<laughs>
คือเหมือนสเปอร์เล่น เล่นสิบคนมาโดยตลอด
อืม
คือพูดจริงโอ้ไม่เห็นสคริปต์เลย
เออ
จนบิซูมาโดนใบแดงโอ๊คเพิ่งเห็นสคริปต์ พอสคริปต์อาจจะลงมาได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดมากขึ้นหรือเปล่า
อ่า
คือมีจังหวะตัดบอลมีจังหวะพาบอลขึ้นไปบ้างแต่ก็ไม่ได้เด่นไม่ได้ดีโอใช้คำนี้ไม่ได้ดีโอแล้วก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่า สิ่งที่ สคริปต์ มีอยู่นะตอนนี้ ยังไม่เพียงพอสำหรับทีมระดับ Big Six
อือฮึ
ของพรีเมียร์ลีกเรายังยืนยันคำเดิมว่าสคริปต์ยังยังไม่ถึงนะตอนนี้ที่เขามีนะแล้วก็สิ่งที่แล้วก็สเปอร์ก็เหมือน อุดจนได้สกอร์ที่ต้องการแล้วก็จบ สองศูนย์
เก็บคลีนชีทไปได้อีกหนึ่งนัด
เก็บ clean sheet แล้วแมตช์เนี้ยโอบอกเลยว่าวิคาริโอเหนียว
ใช่
มากๆวิคาริโอช่วยทีมไว้ได้เยอะมากๆคือ
ตอนนี้มีวิคาริโอทำสถิติใหม่ก็คือเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดแล้วสี่นัด
อืม
เทียบกับน่าจะเป็น เลโน่บางของฟูของฟูแล่ม
เออในในลีกนะตอนนี้
ใช่แล้วก็มีสถิติเพิ่มเติมของคูลูเชฟสกี้ก็เป็น เออไม่ใช่ของสเปอร์สถิติเพิ่มเติมของสเปอร์คือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การแข่งขันที่สเปอร์ยิงประตูในเกมเยือนพรีเมียร์ลีกสิบห้านัดติดต่อกัน
อืม
สร้างสถิติใหม่
ดีที่ไม่แพ้ แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตข่าวสเปอร์ให้นิดหน่อยแล้วกันนะครับ ก็คือหลายๆคนมี feedback มาว่าอยากให้อัปเดตข่าวสเปอร์นิดหนึ่งอันเนี้ยมีข่าวว่าสเปอร์เล็งกองหลังสองคน
อ่าฮะ
คนแรกคือกองหลังของเจนัว
อืม
ดากูซินมั้งถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าค่าตัวประมาณ
อืม
สามสิบ ล้านยูโร
อืมก็ไม่แพง
ตัว ตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าเกิดคนนี้นะ ผมมองว่าคนที่แนะนำคือปาติซี่ เพราะว่า ไอ้คนเนี้ย ปาติซี่เคยเป็นคนซื้อมาตอนที่ปาติซี่อยู่ยูเว่เออซื้อเข้ามาแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นกองหลังของของเบนฟิก้าอีกคนหนึ่งคือแต่คนนี้เขาบอกว่าเล่นดีเล่นดีแต่ว่าจำชื่อไม่ได้ถ้าแฟนแฟนแฟนคอปสเปอร์นะครับคอมเมนต์กันมาได้ว่าชื่ออะไรแต่ตัวเนี้ย
เออ
ค่าตัวแพงมาก
เออ
เห็นเขาว่าเบนฟิก้าตั้งไว้ที่หกสิบแปดล้าน
อืมอืม
คือแต่ไม่รู้ว่าอันนี้มีข่าวนะแต่ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนอันนี้ไม่
ต้องรอรอยืนยัน
ใช่เป็นสองเซนเตอร์ที่นายแองอยากได้แต่แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยโอมองว่าไอตัวของเบนฟิก้าน่าสนใจเพราะเพราะที่เท่าที่อ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่าเป็นเป็นเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้าย
อืม
ที่มีความเร็วซึ่งคล้ายๆกับฟันเดอร์เฟนแต่ติดที่ค่าตัวนี่แหละว่ามันหกสิบแปดล้านเนี่ยมันมันจะลดมาได้แค่ไหนนะครับแล้วก็แต่ที่โอ๊กอยากได้ ด่วนๆเลยคือกองกลาง
มีนิดนึงคือ
ที่
ตอนนี้เอ่อคูลูเชฟสกี้เหมือน expect ที่จะได้ลูก
เออเขาเลยเขาเลยดีใจเขาเป็นแบบ
นะ น่าจะ ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพศอะไรแต่ expect expecting นี่เขาบอก April
เออ
ที่จะเป็น due date คือจะคลอดก็เลยทำท่าดีใจ
ใช่ทำท่าดีใจให้ให้กับลูกตัวเองตอนยิงเข้าอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
เนาะแล้วก็ สิ่งที่โอ๊คคิดว่าโอ๊คอยากได้ให้ ซื้อมาด่วนๆเลยคือกองกลาง
อืม
มัน มันเจ็บเยอะอะยืมมาก็ได้ไม่ต้องซื้อหรอก
อืม
เนาะยืมมาเพิ่มหน่อยก็ได้เพราะว่า
เอานี่ไหมล่ะ ดีแล้วตัวนี้ครองบอลดีน่าสนใจเลยเคอร์ติสเบลลิงแฮมโจนเอาไว้
เอาไว้ให้ลิเวอร์พูลดีกว่า
เออ
เพราะว่า
ช่วยอยากได้เอาไว้ครองบอล
เดี๋ยวมันมีปัญหากับวิซูมาอีกเอาเพิ่งเหยียบกันมา
เออ
นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมเกมนี้เนาะแล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับมีคอมเมนต์ยังไงเล่าให้ฟังกันได้เนาะแล้วก็เออลืมไป Man of the Match วันนี้ โอ๊คชอบอยู่สองคนโอ๊คให้เบียดกันเลยโอ๊คขอให้สองคนได้ไหม
อ่ะ อืม
คูลูเกมลุก
เออ
วิคาริโอเกมรับเนาะประมาณนี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ไลค์แชร์พวกเราด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับเสื้อ ไปดูมาเล่าแมดิสันสั่งกันเข้ามาได้นะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับพวกเราวันนี้ไปดูมาเล่าเล่าหลังเกมวันนี้สเปอร์กับฟอเรสต์เพื่อนๆที่ดูอยู่คิดเห็นยังไงดูแล้วเป็นยังไงเห็นต่างเห็นเหมือนพวกเราตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเราอ่านทุกคอมเมนต์ตอบเองทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับวันนี้พวกเราไปดูมาเล่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ